มีการไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้านอีกด้วยค่ะ โดยชุดแพทย์ทหารเสนารักษ์กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 นะคะ ได้ออกไปเยี่ยมประชาชนซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ให้ความช่วยเหลือพร้อมกับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพค่ะ ที่บ้านเกษตรสามัคคีหมู่ 9 ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 จัดชุดแพทย์ทหารเสนารักษ์เดินเท้าออกไปตรวจเยี่ยมตรวจสุขภาพ นายอุดมสายบุญ ซึ่งเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงด้วยอาการแผลกดทับด้านหลังทั้งสองข้าง เดินไม่ได้และมีโรคประจำตัวเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยและญาติ พร้อมกับให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิด -19 โดยชุดแพทย์ทหารเสนารักษ์กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 ยังได้ออกให้ความรู้และคำแนะนำในการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการวิถีใหม่ New Normal ค่ะ เพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เท่าทันโรค พร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ช่วยเหลือกันจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นี้จะคลี่คลายค่ะ